รู้อ่อนน้อมถ่อมตนให้คนรัก ดีกว่าจักทำเก่งอวดเบ่งเขา คุณความดีแม้เห็นเป็นแค่เงา แต่ติดตามตัวเราไปจนตาย คนด้อยกว่าเรานี้มีมากเหลือ คนเขาเหนือกว่าเราก็มีถม อย่าเย่อหยิ่งทรนงมัวหลงงม อย่าหลงชมว่าตัวเด่นจะเป็นภัย กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง สิบสอง ลักษณะเด่นของคนที่มี อี คิว สูง ท่านผู้ฟังครับ และก็เชื่อว่าหลายๆคนนั้นก็คงมักที่จะคิดว่า คนที่เขาฉลาดก็มักจะต้องเป็นคนที่เรียนหนังสือที่เก่ง คิดเลขเก่ง รอบรู้สาระต่างๆ และมองว่าบุคคลฉลาดทั้งหลายนั้น เขาก็มักจะได้ดิบได้ดีในหน้าที่การงาน แต่ทว่าแท้จริงแล้วก็หาได้รู้ไหมว่า ก็ยังมีอีกความฉลาดหนึ่งครับ ที่เป็นความฉลาดทางตรรกะ สมองหรือ ไอ คิว ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง ซึ่งยังมีสิ่งที่สำคัญกว่า ที่เราเรียกว่าความฉลาดทางอารมณ์หรือ อี คิว และสิ่งที่เรียกว่า อี คิว นี่แหละครับ ก็คือสิ่งที่จะเด่นชัด และมีน้ำหนักมากกว่า ไอ คิว แน่นอนครับ และหากว่าเราได้ลองสังเกตดูให้ดีแล้ว คนที่เขาเก่งนั้น เขาก็มักที่จะมีเพื่อนน้อย ก็เพราะโดยมากนั้น เขาก็มักจะเป็นคนที่มีอัตราสูง แต่ทว่าในขณะเดียวกัน คนที่เขาไม่ฉลาดมาก แต่ทว่าเป็นคนที่อารมณ์ดี มีสายสัมพันธ์ฉันมิตรดี ก็มักจะมีความสุข และก็ประสบกับความสำเร็จ และก็เป็นที่รักของคนรอบข้างครับ ก็ลองมาพิจารณาดูครับว่า ลักษณะเด่นแท้จริงของคนที่เขามีความฉลาดทางอารมณ์นั้นเป็นอย่างไร ก็ลองมาพิจารณาดูครับว่าเรามีกี่ข้อ ในข้อที่หนึ่งก็คือคนที่ไม่พยายามที่จะทำให้คนอื่นมาชอบเขา ก็เพราะว่าคนที่เขามีความฉลาดทางอารมณ์โดยมากนั้น พวกเขาก็จะมีความฉลาดทางอารมณ์ จะรู้ตัวเองดีว่าเขาเป็นคนอย่างไร และก็จะตระหนักได้เสมอว่าเมื่อมีคนรักก็สามารถมีคนเกลียดได้เช่นกัน ดังนั้นแล้วถ้าในสถานการณ์ที่คะแนนเสียงก็มีความเอ็นเอียงไปในทางที่ผิด พวกเขาก็ยินดีที่จะแสดงจุดยืนทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าจะโดนคนบางกลุ่มเกลียด พวกเขาก็ยินดีครับ ในข้อที่สองก็คือคนที่ไม่ตัดสินใคร ก็เพราะคนที่เขามีความฉลาดทางอารมณ์สูงนั้น ก็มักจะเป็นคนที่มีความใจกว้าง เข้าถึงง่าย และค่อนข้างที่จะดึงดูดความสนใจของคนอื่นได้ดีทีเดียวครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการทำงาน การรู้จักที่จะมองในมุมมองของคนอื่นบ้าง การที่รู้จักหัดที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเราให้มาก มันก็จะยิ่งทำให้เราได้มากกว่าที่จะเสียครับ ก็หากว่าได้เจอใครที่ทำอะไรที่แปลกที่แตกต่างออกไป เราก็แค่ต้องพยายามเรียนรู้เหตุผลเบื้องลึกจากมุมมองของคนคนนั้น มันก็เท่านั้นเองครับ ข้อที่สาม ไม่เดินซ้ำทางใคร ก็เพราะคนที่เขามีความฉลาดทางอารมณ์สูงนั้น ก็มักจะทำตามเข็มทิศชีวิตของตนเอง และต่อให้จะมีอีกกี่ร้อยกี่พันมาโน้มน้าวใจ หรือมีข้อเสนอที่ดีงามมากแค่ไหน พวกเขาก็ยังจะคงเลือกทำในสิ่งที่เป็นตัวเขาจริงๆเท่านั้น และพวกเขาก็จะไม่ยอมเปลี่ยนไป ก็เพราะพวกเขาเชื่อว่าคนเรานี้ ต่างคนก็ต่างมีคุณค่าในตนเองด้วยกันทั้งนั้น ก็ขอแค่ได้ภูมิใจในสิ่งที่เป็นอยู่ อย่าได้เอนไหวไปตามความรู้สึกหรือความคิดเห็นของใครก็พอครับ ข้อที่สี่ ก็คือคนที่ไม่แล้งน้ำใจกับคนรู้จัก ไม่ว่าจะเป็นที่สนิทสนม หรือจะเป็นที่ไม่สนิทก็ตาม ก็เพราะว่าพวกเขานั้นก็มีความฉลาดทางอารมณ์ ก็จึงมักจะแสดงน้ำใจให้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้ ความคิด หรือแม้แต่ทรัพยากรที่พวกเขามี ก็เรียกง่ายๆว่าไม่เคยจะหวงอะไร แม้แต่ชื่อเสียงของเขา เขาก็ยินดีที่จะสละมัน ถ้ามันเป็นหนทางที่ทำให้คนอื่นได้ดีไปด้วยกันครับ ข้อที่ห้า ก็คือคนที่ไม่ก้าวร้าว และถึงแม้ว่าจะได้เป็นใหญ่ถึงระดับเจ้านายชั้นสูง หรือต่อให้เป็นเพียงแค่พนักงานขายในซุ้มเครื่องดื่มเล็กๆริมทาง พวกเขาก็ยังจะคงปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่าเทียม ก็คือจะมีความสุภาพเหมือนกัน ให้ความเคารพในสิทธิของกันและกันเสมอครับ ข้อที่หก ไม่ใช้วัตถุนิยม ก็เพราะว่าความสุขของพวกที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูงนั้น ก็คือการได้ทำอะไรตามที่ใจตนเองต้องการ โดยที่ไม่โดนสังคมกลืนกินจิตใจ พวกเขาก็จึงมักจะไม่ซื้อของใช้อะไรก็ตามที่เป็นไปตามกระแสสั่ง แต่ทว่าเขาก็มักที่จะซื้อตามที่ใจบอก แต่ทว่าพวกเขานั้นก็ไม่ได้มองว่าคนที่ชอบซื้อของแพงมาอวดฐานะของตนเองนั้น ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะผิดแต่อย่างใด ก็แค่ทำตามใจของตนเองเท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับ ข้อที่เจ็ด ก็คือคนที่ไม่ผิดคำพูด ก็เพราะว่าคนที่เขามีความฉลาดทางอารมณ์สูงนั้น เขาก็มักที่จะดึงดูดคนในแบบเดียวกันเข้ามาหากันเอง ก็เพราะพวกเขาก็รู้กันเองว่าใครบ้างที่สามารถเชื่อใจได้ เหตุผลที่เป็นเช่นนั้น ก็เนื่องมาจากพวกเขาเหล่านี้ ก็มักที่จะต้องทำตามคำพูด รักษาคำพูดของตนเองอยู่เสมอครับ ข้อที่แปด ก็คือคนที่ไม่อ่อนไหวง่าย และไม่ว่าสังคมจะเข้าหาพวกเขาในรูปแบบบวกหรือลบก็ตาม พวกเขาก็จะไม่ด่วนสรุปและนำอารมณ์ขึ้นมาตัดสินใจโจมตีหรือเป็นการแก้แค้น แต่ก็จะยอมรับทุกอย่างและก็จะนำมาวิเคราะห์ใหม่ในเชิงสร้างสรรค์ตลอดเวลา ส่วนไหนที่ไม่จำเป็นก็แค่ทิ้งไปก็เท่านั้นเองครับ ในข้อที่เก้า ก็คือไม่สนใจโทรศัพท์มากจนเกินไป และเมื่อไรก็ตามที่มีคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ ต้องการที่จะเข้าร่วมกลุ่มสนทนา พวกเขาก็มักจะเป็นทั้งผู้พูดและก็ผู้ฟังที่ดีเสมอครับ สิ่งใดที่ไม่เกี่ยวข้อง เช่นโทรศัพท์มือถือ พวกเขาก็จะไม่ให้ความสนใจมันเด็ดขาด ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่บทสนทนาสั้นๆก็ตามครับ ในข้อที่สิบ ไม่มีอีโก้ และคนที่เขามีความฉลาดทางอารมณ์สูงนั้น ก็มักจะไม่ใช้อีโก้ในการตัดสินใจเรื่องต่างๆ ก็เพราะว่าพวกเขาก็ไม่สนใจว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบ ไม่อยากจะเป็นที่สนใจ และไม่อยากจะได้ผลประโยชน์จากใคร อะไรที่ถูกก็ว่าไปตามถูก อะไรที่ผิดก็แค่บอกว่าผิดก็เท่านั้นเองครับ ข้อที่สิบเอ็ด ไม่น่าไหว้หลังหลอก ก็เพราะพวกที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูงนั้น ก็มักจะแก้ไขปัญหาของตนเองก่อน เรียนรู้ข้อผิดพลาดนั้นๆอย่างละเอียดก่อน ก็จึงค่อยจะไปบอกต่อคนอื่น และถ้าพวกเขาบอกให้คนอื่นทำอะไรแล้ว เขาก็จะไม่มีทางทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามเด็ดขาดครับ ข้อที่สิบสอง ก็คือคนที่ไม่โอ้อวด ก็เพราะพวกที่เขามีความฉลาดทางอารมณ์สูงนั้น ก็เป็นพวกที่มีความมั่นใจในตนเองสูง เชื่อมั่นในความเป็นตนเอง ดังนั้นพวกเขาก็จึงไม่โอ้อวดตนเองกับใคร ก็แค่ทำไปตามสิ่งที่ใจมองว่าถูกต้อง ใครจะเห็นก็เห็น ใครไม่เห็นก็ช่าง ครับ และหากว่าท่านใดที่คิดว่า อี คิว ของตนเองก็อาจจะอยู่ในระดับที่ต่ำบ้าง ก็แค่ลองปรับพฤติกรรมให้ได้อย่างที่ได้แนะนำในข้างต้นนี่แหละครับ โอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขอมานำเสนอกันในอีกหัวข้อหนึ่ง ที่ก็เห็นว่าจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่กันอีกเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่อง บุญ กรรม เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้ากรรมนายเวรมีจริง ท่านผู้ฟังครับ บางสิ่งบางอย่างในโลกใบนี้ เราก็ไม่อาจจะเห็นได้ด้วยตา แต่มันก็สามารถที่จะสัมผัสได้ด้วยพลังแห่งจิต และไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่นั้น แต่ทว่าสิ่งเหล่านี้ก็ยังคงดำรงอยู่จริงครับ เรื่องของบุญของกรรม เรื่องของเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้ากรรมนายเวรนั้น ก็มีปรากฏอยู่มากมายในพระไตรปิฎก และก็มีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธองค์ พระอรหันตสาวก ไปตลอดจนบุคคลทั่วไปมากมายครับ และก็มีเหล่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์มากมายในทุกยุคทุกสมัย ที่ท่านได้พบ ท่านได้มีโอกาสประสบกับเรื่องราวเหล่านี้ ท่านก็ได้เมตตานำเอามาสอน ให้เราได้มีความเข้าใจ ในส่วนที่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไรนั้น มันก็แล้วแต่จิต แล้วแต่ภูมิธรรมของแต่ละคนครับ สำคัญอยู่ที่ว่าเราจะวางท่านอยู่ในท่าทีใด ตำแหน่งใด และจะมีการปฏิบัติต่อท่านอย่างไร ที่จะช่วยให้ชีวิตของเราดี มีความสุข ไม่ผิดธรรม และสำหรับเรื่องของเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลักการง่ายๆ ที่เราควรจะทำสำหรับคนที่เชื่อ ก็คือการบูชาท่านด้วยความดีครับ ด้วยบุญที่เราได้ทำ โมทนาพระคุณความดีของท่าน และก็เดินตามวัดปฏิบัติของท่าน เหล่าเทพพยดา เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนั้น โดยมากท่านนั้นก็ล้วนแล้วแต่มีความละอายและความเกรงกลัวต่อบาปเป็นที่ตั้งทั้งสิ้นครับ ทั้งยังจะต้องเป็นผู้ที่สะสมบุญบารมี ประกอบคุณงามความดี ก็จึงจะสามารถได้เกิดเป็นเทวดา เราก็ทำแบบท่าน มันก็เป็นการบูชาท่านที่ถูกต้องครับ ในส่วนของเจ้ากรรมนายเวรนั้น ก็คือคน คือสรรพสัตว์ที่เราได้เคยไปเบียดเบียน ไปก่อกรรมกับเขา ไม่ว่าในทางใด เราก็ต้องสำนึกผิด หาทางชดใช้ให้เขาไปครับ ก็หากว่าเรายังมีร่างกายที่สมบูรณ์ดี พอที่จะประกอบบุญกุศลได้ ก็หาสิ่งที่เราเอาไปจากเขา ก็นำไปคืนเขาเสียครับ อย่างไรเสีย คุณความดีและบุญกุศลนั้น ก็ย่อมจะเป็นสิ่งที่เขาพอใจครับ ก็หากว่าเป็นดวงจิตดวงวิญญาณแล้ว เราก็ต้องอุทิศบุญไปชดใช้เขา ก็จนกว่าเขาจะพอใจ และให้อโหสิกรรม จะนานแค่ไหน มากแค่ไหนนั้น มันก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะรู้ได้ครับ ก็เพราะว่าในภพนี้ เราก็คงจะไม่รู้ว่าได้ไปเอาอะไร ไปทำร้าย ทำลายอะไรเขา และเจ้ากรรมนายเวรนั้น ก็คงจะมีมากมายมหาศาลตามภพภูมิที่เราเกิด กรรมก็คือการกระทำ เพียงมุ่งทำกรรมดีในชาตินี้ให้มากที่สุด ในส่วนของบุญ เราก็ต้องหมั่นสร้างหมั่นทำ บุญนั้นมันก็เป็นที่พึ่งได้จริงครับ ทั้งในภพนี้และภพหน้า และที่บอกมาทั้งหมดนั้นจะเชื่อหรือไม่ก็ไม่มีใครว่าครับ ใครเป็นคนทำคนนั้นก็เป็นคนได้ ก็เรียนให้ได้ทราบไปได้เพียงเท่านี้ครับ ก็จึงขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำมาให้ท่านผู้ฟัง ให้ได้นำไปฉุกคิดพิจารณาก่อนจากกันไปอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง เจ้ากรรมนายเวรของเรานั้นแท้จริงแล้วก็คือคนใกล้ชิดทั้งนั้น ท่านผู้ฟังครับ เจ้ากรรมนายเวรของเรานั้นแท้จริงแล้วก็คือคนใกล้ชิดทั้งนั้น ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ ทั้งที่เป็นพ่อแม่ ญาติพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นแฟน คนรัก คู่รัก เพื่อนสนิทมิตรสหาย เพื่อนที่เรากำลังคบหาอยู่ตอนนี้ คนที่ให้ความช่วยเหลือเรา เราไม่ช่วยเหลือเขา คนที่เราโกรธ เกลียด หรือแม้กระทั่งคนที่ทำให้เราหลงรัก ก็ล้วนแล้วแต่มีโอกาสที่จะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราได้ทั้งนั้นครับ และหากว่าพอเป็นเจ้ากรรมนายเวรต่อกันจริงๆแล้ว ก็จองเวรกันไม่มีหยุด พอเมื่อลาโลกไปแล้ว ก็ยังคงคอยไปจองเวรจองกรรมกันและกัน ก็ถ้าเราได้เจอใคร แล้วมีความรู้สึกเกลียดโกรธโมโหมาก จนอยากที่จะคิดไม่ดีกับเขา ซึ่งก็อาจจะร้ายแรงไปจนถึงอยากจะให้เขาลาโลกไปเลย นั่นล่ะครับ เจ้ากรรมนายเวรที่ผูกเวรภัยกันมา ทั้งในภพชาติก่อน หรืออาจจะเป็นการผูกเวรกันในชาติปัจจุบันนี้ ก็หากว่าเราอยากที่จะพอ อยากที่จะหยุด ก็จะต้องหยุดที่เราก่อนครับ โดยการตั้งสัจจะอธิษฐาน หลังจากที่เราทำบุญ นั่งสมาธิ ในโอกาสใดก็ตาม ที่ใจของเราเป็นบุญเป็นกุศล ไม่ว่าเรื่องอะไรในอดีต เราก็อธิษฐานว่าไม่ขอจองเวรกันอีก เราจะหยุดในชาติภพปัจจุบันนี้ หยุดที่เราไม่ก่อเวรและให้อภัยเขา และเราก็ปลดปล่อยใจของเราให้เป็นอิสระ อโหสิกรรมต่อกัน ให้เลิกแล้วต่อกัน ขอให้เขาผ่านพบแต่ความสุข อย่าได้มีเวรภัยต่อกันและกันอีกเลย การที่เราขอให้คนอื่นก่อนขอให้ตนเองนั้น ตัวเราเองก็ยิ่งได้ครับ ให้เมตตา ตัวเราก็ยิ่งมีเมตตา ให้ความสุข ตัวเราก็ยิ่งมีความสุขเช่นกันครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเอง และคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่าน ทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ